สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเฮ็ดอ่อมหนูนาเด้อครับ พอดีได้หนูมาจากทางของฝากนะครับ ทางบ้าน อันนี้เป็นหนูนาเด้อครับ บ่แม่นหนูหลังห้องครับ บ่แม่นหนูข้างห้องนะครับ อันดับแรกเฮาก็สับให้เป็นชิ้นก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อน ก่อนสิเอาไปสับละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรของผมเองนะครับ บ่แม่นสูตรอิหยัง เป็นสูตรผมเองนี่แหละ เฮ็ดเองแซ่บเองครับ สูตรผมครับ จักผู้ใดเพิ่นสิแซ่บนำบ่ก็บ่จัก เดี๋ยวลองเบิ่งครับผม หลังจากหั่นเป็นชิ้นแล้วก็มาสับละเอียดนะครับ สับให้สับรวมกระดูกเลยครับ บ่ได้ลอกกระดูกออกคือจั่งลาบไก่เด้อครับ สับรวมไปเลยครับ ให้มันละเอียดละเอียดครับ ต้องขออภัยเสียงจักหน่อยนะครับ เสียงบ่ค่อยออกตอนนี้ เสียงแหบ บ่ได้เป๊กนะครับ ช่วงนี้งดเหล้าครับผม ขอย้ำนะครับ คันผมเป๊กเหล้าพร้อมเฮ็ดพร้อมเว้าพร้อมนี่เสียงใสครับ แต่ว่าตอนนี้งดเหล้าครับผม ต้องขออภัยหลายๆครับ หลังจากละเอียดเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็เอาใส่หม้อนะครับ เพื่อที่สิเอาไปคั่วเนาะ เฮาพักใส่หม้อไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิหั่นข่าก่อน อันดับแรกก็คือสิหั่นข่าเป็นชิ้นก่อนสิเอาไปตำนะครับ ก็มีข่า แล้วก็สิมีตะไคร้ครับผม ซอยตะไคร้ให้มันเป็นชิ้นน้อยๆก่อน ก่อนสิเอาไปตำคือกันครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาพริกนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็ตามด้วยพวกข่าตะไคร้ที่เฮาซอยไว้เมื่อกี้นี่แหละครับ รวมถึงใบมะกรูดเนาะ ใส่ลงไป แล้วก็สิตำให้มันละเอียด
ลาพี่คนงามนี่นา คนงามเอ้ย
หลังจากนั้นก็ตำพริกกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ที่เฮาซอยไว้ ตำให้มันแหลกครับ ตำละเอียดละเอียดจักหน่อยแหน่ คันขี้คร้านก็บ่ต้องตำละเอียดก็ได้ครับ เอาพอสีแตกๆ พออุปุก็พอครับผม
ลานพูนดอกพื้นกะหาย พื้นกะหาย ดอกพื้นกะหาย อายพี่ละของน้องนี่นะ
บัดนี้เฮาก็ตักพริกแกงนะครับ ที่เฮาตำนะ ใส่รวมไปกับหนูแหละครับ ใส่รวมกันลงไปเพื่อที่สิเอาไปคั่วนะครับ
คำนางคนจบจบเด้อละแม่น
จากนั้นก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ เติมน้ำพอสีอุจุนี่ครับ พอให้มันท่วมจักหน่อยเนาะ เอา บัดทีนี้ก็มาล้างผักเตรียมไว้นะครับ ล้างผักเพื่อที่สิเอาไปซอยใส่คั่วนะครับ เตรียมผักให้มันเรียบร้อยก่อน ล้างให้มันเรียบร้อยก่อน ล้างเสร็จแล้วก็เอาผักชีนะครับ อันนี้ผักชีลาวนะครับ เอามาซอยก่อน ซอยหยาบๆเด้อครับ ซอยห่างๆ
ชายเอ้ย คิดถึงคราวเนาะละแม่นเฮาเว้า ในเถียงนา
ตามด้วยบักแข้งนะครับ หรือบักเขือบวงนะครับผม
ละแม่นไม้คอน แม่สิย้อนเนาะละแม่นไม้แส้
แล้วก็ตามด้วยลูกโดดครับ หรือพริกขี้หนูครับ และรากผักชี แล้วก็ตามด้วยผักหอมนะครับ เฮาก็ซอยสีหยาบๆ คือเก่าครับ คือจั่งซอยผักชีลาวแหละครับ เมื่อกี้นี่ครับ ซอยระยะส่ำกันครับ
คำนางไปบ่เมือนอละแม่นนำอ้าย เมือนำนอแม่นอ้ายบ่ ค่ารถอ้ายบ่ให้เสีย
จากนั้นก็ตามด้วยมะระขี้นกครับผม ยอดมะระขี้นกเนาะ หรือบ้านเฮาเอิ้นยอดผักไซบ่ หั่นลงไปครับ ซอยลงไป จากนั้นก็ตั้งแก๊สขึ้นครับ นำหนูที่เตรียมมานะครับ เตรียมไว้แล้วล่ะ แล้วก็เอามาคั่ว คั่วไปเรื่อยๆ เด้อครับ คั่วจนมันแห้งพู้นล่ะครับ ตอนนี้ก็สังเกตว่ามันแห้งได้ที่แล้วครับผม แห้งสนิทแล้วครับ เอาจนแห้งสนิทเลยครับ มันจั่งบ่คาว พอมันแห้งสนิทแล้วก็เติมน้ำลงไปอีกครับผม เติมลงไปสีอุจุคือเก่าแหละครับ แต่ว่าสิหลายกว่าเก่าแล้วตอนนี้ หลังจากนั้นก็ลองคนให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังหนูเบิ่งครับ หลังจากนี้ก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าครับผม ผู้ใดมักเค็มมักนัวมักแซ่บส่ำใดก็เติมเอาครับ ตามใจชอบครับผม บ่มีปริมาณครับ กะเอาโลดครับ จากนั้นก็รสดีครับ ใส่รสดีลงไปจักหน่อย แล้วก็ผงชูรสครับผม ผงชูรสผู้ใดมักนัวมักส่ำใดก็ใส่เอาโลดครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ บ่ต้องย้านหัวหลกหัวหล่อนครับ ใส่ลงไปโลด ว่าแต่มันแซ่บ แล้วก็ข้าวคั่วครับผม จักช้อนหนึ่ง
สำบาย
คันน้ำมันเริ่มแห้งก็เติมน้ำลงไปอีกครับ ให้น้ำมันหลายๆ จักหน่อยแหน่ อย่าให้มันแข็งหลายครับ บ่แม่นตอนแรกครับ ตอนนี้ก็คือเฮาสิเติมผักครับ เพราะว่าคันน้ำน้อยผักมันก็สิแข็งโพด ต้องเติมน้ำให้มันพอได้ใส่ผักลงไป มันจั่งสิบ่บกหลายครับ หรือถ้าเฮาใส่ผักลงไปแล้วน้ำมันแข็งโพด เฮาก็เติมน้ำลงไปอีกจักหน่อยครับ ใส่ทีละหน่อยครับน้ำ อย่าไปใส่หลายทีเดียวครับ มันสิจืดโพด ตอนนี้ก็สังเกตว่าน้ำเดือดนะครับ เริ่มสุกแล้วครับ นี่แหละครับ ได้ที่แล้วครับ ก็ลองซิมเบิ่งครับ ผู้ใดมักรสชาติจั่งใด มักเข้ม มักนัว มักเค็ม มักจืด ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่การปรุงเอาครับ ซิมเอาครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ พร้อมแซ่บแล้วครับผม